สรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า จงสรรเสริญพระนามพระองค์ ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ ร้องเพลงและประดับถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า ทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า
หายใจสรรเสริญพระเจ้า
ทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า
เอเมนสรรเสริญพระเจ้าเราปรบมือถวายเกียรติแด่พระเจ้าร่วมกันครับ
ขอที่ประชุมนั่งลงนะคะ จากพระธรรมลูกาบทที่2ข้อที่14พระสิริจงมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุดส่วนบนแผ่นดินโลกสันติสุขจงมีท่ามกลางมนุษย์ทั้งปวงซึ่งพระองค์ทรงโปรดปราน ขอบคุณพระเจ้า พระสิริเป็นของพระเจ้าผู้ทรงครอบครองโลกใบนี้แต่เพียงผู้เดียว พระสิริเป็นของพระเจ้าผู้ทรงเป็นพระเจ้าแห่งความรักเพียงผู้เดียวพระสิริเป็นของพระเจ้าผู้ที่ทรงรักเราและอภัยให้กับเราและเป็นพระบิดาของเราเพียงผู้เดียวขอให้เราจะร้องเพลงพระสิริ ใน บทเพลงนี้นะคะ
ธรรมผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้าและสวรรค์ พระสิริ โอพระสิริ พระเจ้าจอมราชา บริสุทธิ์ งดงามสง่า องค์ราชา ของเรา เราจึงก้มกราบเทิดทูนนมัสการด้วยวิญญาณที่ยกย่องและบูชา ด้วยเรามี พระเจ้าเดียว โอ้ ผู้เที่ยงธรรมผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้าและสวรรค์ เราจึงก้มกราบเทิดทูนนมัสการด้วยวิญญาณที่ยกย่องและบูชา ด้วยเรามีพระเจ้าเดียว โอ้ ผู้เที่ยงธรรมผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้าและสวรรค์ เราจึงก้มกราบเทิดทูนนมัสการด้วยวิญญาณที่ยกย่องและบูชา ด้วยเรามี พระเจ้าเดียว โอ้ ผู้เที่ยงธรรมผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้าและสวรรค์ ด้วยเรามี พระเจ้าเดียว โอ้ ผู้เที่ยงธรรมผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้าและสวรรค์ ผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้าและสวรรค์ ผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้าและสวรรค์ พระเจ้าทรงพระชนม์และทรงใหญ่ยิ่ง ผู้ทรงประทับบนบัลลังก์การจำเริญ เป็นความนิรันดร์นิรันดร์ ในพระองค์เราจึงมีชัยตลอดเป็นนิจ ทรงช่วยเราเผชิญศัตรู มาร เรากราบนมัสการ เราจึงอยากจะสรรเสริญพระนามพระองค์ และอยากจะขอบพระคุณที่ทรงมีราชกิจอันยิ่งใหญ่ เราจะวางใจในความรักไม่โรยลา เพราะทรงเป็นองค์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เหนือฟ้าและโลกา สืบไป พระเจ้าผู้ทรงพระชนม์และทรงแผ่นดิน ผู้ทรงประทับบนบัลลังก์การสรรเสริญ และความชื่นบานนิรันดร์ ในพระองค์เราจึงมีชัยตลอดเป็นนิจ ทรงช่วยเราเผชิญศัตรู มาร เรากราบนมัสการ เราจึงอยากจะสรรเสริญพระนามพระองค์ และอยากจะขอบพระคุณที่ทรงมีราชกิจอันยิ่งใหญ่ เราจะวางใจในความรักไม่โรยลา เพราะทรงเป็นองค์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เหนือฟ้าและโลกา
พระนามพระองค์
และอยากจะขอบพระคุณที่ทรงมีราชกิจอันยิ่งใหญ่ เราจะวางใจในความรักไม่โรยรา พระทรงเป็นองค์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ เหนือฟ้าและโลกา
เพราะทรงเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่
ทรงเป็นองค์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เหนือฟ้าและโลกา สืบไป
เป็นแล้วตบมือถวายเกียรติแด่พระเจ้าร่วมกันครับ พระองค์พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ครับเราจึง สรรเสริญพระนามพระเจ้าร่วมกันนะครับ ในเวลานี้เราจะมีโอกาสได้ร่วมกันรับฟังพระวจนะคำของพระเจ้านะครับผ่านทางผู้รับใช้นะครับขอเรียนเชิญอาจารย์อัษฎาครับ
โอเคสวัสดีตอนเช้าครับ พวกเราพร้อมหรือยังครับ พร้อมนะฮะโอเคก็ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับช่วงเช้าที่เราได้มีโอกาสนมัสการพระเจ้าแล้วก็ขอให้บทเพลงเสียงเพลงที่เราได้ร้องในเช้าวันนี้นะครับเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้านะครับขอบคุณสำหรับพี่กิวนะครับที่นำนมัสการแล้วก็รวมทั้งทีมนมัสการทุกคนในวันนี้นะครับ วันนี้จะนำพระคำของพระเจ้ามาถึงจากในพระธรรมกันดารวิถีนะครับซึ่งเป็นพระคัมภีร์เดิมนะครับก็เดี๋ยวเราจะอ่านสลับกันคนละข้อนะครับในบทที่9ข้อที่15ถึง23ด้วยกันนะครับ สามารถอ่านจากสูจิบัตรได้เลยนะครับเพราะว่าอาจารย์กล้วย ทำพระคัมภีร์ใส่ไว้ในสูจิบัตรแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะอ่านสลับคนละข้อนะครับผมจะอ่านข้อที่15แล้วก็ขอพวกเราอ่านในข้อที่16อย่างนี้นะครับ ข้อที่15กล่าวว่า ในวันที่จัดตั้งพระพลานั้นมีเมฆมาปกคลุมพระพาไว้คือเต็นท์พระโอวาท เวลาเย็นเมฆนั้นก็อยู่เหนือพระพาปรากฏเหมือนเพลิงจนรุ่งเช้า
เป็นอย่างนั้นเสมอมา มีเมฆคลุมกลางวัน แต่กลางคืนปรากฏเหมือนเพลิง
เมื่อไหร่เมฆลอยขึ้นจากเต็นท์ภายหลังพวกอิสราเอลก็ ยกเดินต่อไป ครั้งเมฆนั้นลอยหยุดที่ใดคนอิสราเอลก็ตั้งค่ายอยู่ที่นั่น
คนอิสราเอลออกเดินตามพระดำรัสของพระเยโฮวาห์ และจัดตั้งค่ายตามพระดำรัสของพระเยโฮวาห์ ตราบใดที่เมฆพักอยู่เหนือพระพลาเขาก็ยังตั้งค่ายอยู่
แม้เมื่อเมฆอยู่เหนือพระพานานหลายวันคนอิสราเอลก็ปฏิบัติตามพระบัญชาของพระเจ้าไม่ยกเดินไป
เมื่อเมฆอยู่เหนือพลับพลาน้อยวัน ตามพระดำรัสของพระเยโฮวาห์ เขาก็ยังอยู่ในค่าย และตามพระดำรัสของพระเยโฮวาห์ เขาก็ยกออกเดินทาง
บางทีเมฆคงอยู่ตั้งแต่เวลาเย็นจนเช้า หรือเมฆลอยขึ้นในเวลาตอนเช้าเขาก็ออกเดินทาง หรือถ้าเมฆคงอยู่1วันกับ1คืน เมื่อเมฆลอยขึ้นเขาก็ยกออกเดิน
ไม่ว่าเมฆจะคงอยู่เหนือพลับพลา2-3 วัน หรือเดือนหนึ่งหรือปีหนึ่ง คนอิสราเอลก็อยู่ในค่ายนานเท่านั้น มิได้ยกออกไป แต่เมื่อเมฆลอยขึ้นเมื่อใด เขาก็ยกออกไปเมื่อนั้น
เขาตั้งค่ายอยู่ตามพระดำรัสของพระเจ้า และเขาออกเดินตามพระดำรัสของพระเจ้า เขาทั้งหลายก็ปฏิบัติงานขององค์พระเจ้า ตามพระดำรัสที่พระเจ้าตรัสสั่งโมเสส ก็มีคำที่เป็นคำตอกย้ำอยู่หลายครั้งนะครับ เช่นบอกว่าอิสราเอลออกเดินทางตามพระดำรัสของพระเจ้า อิสราเอลตั้งค่ายตามพระดำรัสของพระเจ้า อิสราเอลปฏิบัติงานตามพระดำรัสของพระเจ้า เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าเรารู้ว่าพระคำของพระเจ้าทุกตอนนั้นได้รับการดลใจจากพระเจ้าและเป็นประโยชน์ในการสอนในการตักเตือน และพระคำของพระเจ้าสามารถวินิจฉัยความคิดและความมุ่งหมายในใจของพวกเรา และวันนี้เราทั้งหลายได้อ่านพระคำของพระองค์อันเป็นถ้อยคำของพระเจ้าต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของเราที่จะทำงานให้เราทั้งหลายได้เข้าใจพระคำของพระเจ้าตอนนี้ และโปรดให้เราทั้งหลายได้รับการหนุนใจ ได้รับการท้าทาย และได้รับการชูใจที่มาจากพระเจ้า เราจึงขออธิษฐานเช่นนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน จริงๆชีวิตคริสเตียนเราทุกคนนะครับ เราจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องดำเนินชีวิตตามการทรงนำของพระเจ้า ฉะนั้นหัวข้อที่จะเทศนาในวันนี้นะครับ คือตามการทรงนำของพระเจ้า เราจะศึกษาแล้วก็ดูบทเรียนจากชนชาติอิสราเอลนะครับ อิสราเอลตกเป็นทาสประเทศอียิปต์ 430 ปีนะครับ เมื่อเขาร้องทุกข์ต่อพระเจ้า พระองค์ได้ทรงสำแดงความเมตตาแก่เขา โดยส่งโมเสสที่เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าให้เป็นผู้ช่วยปลดปล่อยเขาจากการเป็นทาส และพระเจ้าก็สัญญากับอิสราเอลว่าเราจะนำเขาไปสู่ดินแดนแห่งพันธสัญญา นั่นก็คือแผ่นดินคานาอัน ดังที่พระเจ้าได้สัญญาไว้กับอับราฮัม อิสอัคและยาโคบ แต่วันที่พระเจ้านำเขาออกจากอียิปต์ พระเจ้าประทานบางอย่างเพื่อเป็นสัญลักษณ์การทรงสถิต การปกป้องและการทรงนำ นั่นก็คือเสาเมฆและเสาเพลิงขอดูสไลด์ต่อไปนะครับ สองสิ่งนี้คือสิ่งที่พระเจ้าประทานให้กับอิสราเอลก่อนที่พวกเขาจะออกจากอียิปต์และสองสิ่งนี้คือเสาเมฆและเสาเพลิงคือเป็นสิ่งที่นำชนชาติอิสราเอลตลอดเวลาในการเดินทาง ในถิ่นทุรกันดาร นะครับดูสไลด์ต่อไปนะครับใน อพยพบทที่13ข้อที่21ถึง22กล่าวว่าพระเจ้าเสด็จนำพวกเขาในเวลากลางวันด้วยเสาเมฆและในตอนกลางคืนด้วยเสาเพลิงให้เขามีแสงสว่างเพื่อจะเดินได้ทั้งกลางวันและกลางคืนเสาเมฆในเวลากลางวันและเสาเพลิงในเวลากลางคืนมิได้พรากจากเบื้องหน้าประชากรเลย สองสิ่งนี้นำหน้าอิสราเอลตลอดเวลา นะครับและในอพยพบทที่40ข้อที่36ถึง38อีกตอนหนึ่งที่กล่าวว่าตลอดการเดินทางของเขาเมฆนั้นถูกยกขึ้นจากพระพาเมื่อใด ชนชาติอิสราเอลก็ออกเดินทางต่อไปทุกครั้ง แต่ถ้าหากเมฆนั้นไม่ได้ถูกยกขึ้นเขาก็ไม่ออกเดินทางจนกว่าจะถึงวันที่เมฆนั้นจะถูกยกขึ้นไป ตลอดการเดินทางที่เขา ยกไปนั้นในกลางวันเมฆของพระเจ้าสถิตอยู่เหนือพระพาในตอนกลางคืนมีไฟ ในเมฆประจักษ์แก่ตาของวงวานอิสราเอลทั้งปวง อิสราเอลเดินตามการทรงนำของพระเจ้าถ้าสมมติเมฆที่อยู่เหนือเต็นท์พระพา ยังไม่ได้ลอยขึ้น อิสราเอลไม่สามารถที่จะออกเดินทางได้ นะครับและในกาลวิถีบทที่9ข้อที่21ที่เราอ่านในวันนี้บอกว่า บางครั้งเมฆก็อยู่แค่ค่ำคืนเดียว เมื่อเมฆลอยขึ้นในเวลาเช้าอิสราเอลก็จะต้องออกเดินทางและบอกว่าเมื่อใดที่เมฆลอยขึ้นไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนอิสราเอลก็จะต้องออกเดินทาง และอีกสไลด์หนึ่งนะครับในอพยพบทที่12ข้อที่37บอกว่าอิสราเอลที่อพยพออกจากอียิปต์เนี่ยนับเฉพาะผู้ชาย 600,000 คนไม่รวมผู้หญิงและเด็กซึ่งการอพยพในครั้งนี้มีคนจำนวนเป็นล้าน คือผมอยากจะให้เราคิดถึงความเป็นจริงครับ พระคัมภีร์บอกว่าเมื่อเมฆลอยขึ้นไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนอิสราเอลก็จะต้อง เดินทาง คนเป็นล้าน มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เราคิดว่าเฮ้ยถ้าไม่มีสิ่งของอะไรเดินอย่างเดียวอาจจะสะดวกแต่เวลานี้ต้องเข้าใจอิสราเอลมีทั้งสัตว์ และเวลาที่พระเจ้าบอกให้เขาหยุดเขาจะต้องตั้งเต็นท์ พอพระเจ้าบอกให้เขาไปเขาก็จะต้องเก็บเต็นท์เก็บเข้าของทุกอย่างคนเป็นล้าน แต่พวกเขาเตรียมพร้อมเสมอไม่ว่าจะเป็นกลางคืนหรือกลางวันเพื่อจะไปตามการทรงนำของพระเจ้ามันเป็นเรื่องยาก แต่พระเจ้ามีแผนการที่ดีสำหรับเราทุกคนนะครับพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าจะช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่งเมื่อเราใช้ชีวิตตามการทรงนำของพระเจ้าไปตามพระดำรัสของพระเจ้าพระองค์สัญญาว่าจะนำเราไปในทางชอบธรรม พระเจ้าเป็นผู้รับผิดชอบชีวิตของเราเพียงแต่ขอให้เราเชื่อและไปตามการทรงนำของพระเจ้า อย่าล้ำหน้าพระเจ้าอย่าเอาอารมณ์ความรู้สึกหรือความคิดของเราเป็นการติดตามพระเจ้า คำถามคือว่าเราจะใช้ชีวิตอย่างไร เพื่อเราจะไม่หลงทาง เราจะใช้ชีวิตอย่างไรเพื่อเราจะดำเนินชีวิตในทางที่พระเจ้ากำหนดไว้สำหรับเรา ผมอยากจะตั้งคำถามสะท้อนก่อนอย่างนี้ครับว่า ถ้าสมมติเมฆไม่ได้ลอยขึ้นยังไม่ลอยขึ้นนะครับ ถ้าอิสราเอลออกเดินทางก่อน ใครรับผิดชอบครับ
ออกก่อน
คือปกติอิสราเอลจะออกก็ต่อเมื่อเมฆลอยขึ้นถูกไหมครับแต่อยู่ๆเมฆยังไม่ได้ลอยขึ้น แต่อิสราเอลออกเดินทางก่อนใครรับผิดชอบเส้นทางชีวิตของเขา
ก็รับเอง ผู้นำ
ผู้นำหรือคนที่ออกก่อน เขาจะต้องรับผิดชอบชีวิตของเขา ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเขาต้องรับผิดชอบสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของพวกเขา แต่ถ้าเขาเชื่อฟังและดูเมฆว่าเมื่อไหร่ที่เมฆลอยขึ้นและเขาเดินตามนั่นแปลว่าผู้นำหน้าเขาคือพระเจ้าและจะเกิดอะไรขึ้นผู้ที่รับผิดชอบคือ พระเจ้า งั้นเราจะดูเราจะใช้ชีวิตอย่างไรนะครับเพื่อเราจะใช้ชีวิตตามการทรงนำของพระเจ้าเพื่อไม่ให้เราหลงทางเราดูประการที่หนึ่งด้วยกันนะครับ ประการที่หนึ่งคือให้เราคอยดูการทรงนำ เหมือนดังที่อิสราเอลคอยดูเมฆที่อยู่เหนือเต็นท์พระพาอยู่ตลอดเวลา เมฆเป็นสัญลักษณ์ที่เห็นได้ชัด ถึงการทรงสถิตของพระเจ้า และพระเจ้าใช้เมฆในการกำหนดทิศทางในการที่จะเคลื่อนประชากรของพระองค์ว่าจะให้อิสราเอลไปทางไหน นะครับและการที่เมฆลอยขึ้นหรือหยุดเป็นการบ่งบอกถึงพระบัญชาของพระเป็นเจ้า ลองคิดดูครับว่าการเดินทางในถิ่นทุรกันดารนะครับ อิสราเอลไม่รู้ว่าพวกเขาจะเดินทางไปทางไหน ไม่รู้ว่าเขาจะต้องเดินหน้าหรือถอยหลังและไม่รู้ด้วยว่าเขาจะต้องเดินทางซ้ายหรือขวา เพราะ พระเจ้าเป็นผู้กำหนดทิศทางการเดินในครั้งนี้ พระเจ้าทรงนำเขา พระคัมภีร์บอกว่าเมื่อพระเจ้าบอกให้เขาไปเขาก็ไปเมื่อพระเจ้าบอกให้เขาหยุดเขาก็ต้องหยุด โดยสังเกตจากเมฆที่ลอยขึ้นเหนือเต็นท์พระพา ผมอยากจะใช้คำนี้ครับว่าพระเจ้าเป็นผู้กำหนดเส้นทางเดินให้แก่ชนชาติอิสราเอลในถิ่นทุรกันดาร พระเจ้าเป็นผู้กำหนดเวลาที่เหมาะสมให้แก่อิสราเอลว่าอิสราเอลควรจะออกเดินทางหรืออิสราเอลควรจะหยุด พระเจ้าเป็นผู้กำหนดเวลาที่เหมาะสมให้แก่เขา ถ้าเราศึกษาประวัติศาสตร์นะครับในถิ่นทุรกันดารเต็มไปด้วยอันตราย จากพายุจากสัตว์ร้ายหรือแม้แต่ศัตรูที่คอยจ้องที่จะทำร้ายอิสราเอล เพราะเหตุนี้อิสราเอลจึงต้องคอยดูการทรงนำของพระเจ้าอยู่ตลอดเวลาเพื่อเขาจะไปตามการทรงนำของพระเจ้าอยากจะใช้คำนี้ว่าอิสราเอลชัดเจนทุกครั้งก่อนที่พวกเขาจะออกเดินทาง ชัดเจนจากไหนชัดเจนจากการที่เขาดูเมฆที่ลอยขึ้นเหนือเต็นท์พระพา พระคัมภีร์บอกว่า เสาเมฆและเสาเพลิงไม่ได้คลาดไปจากประชากรเลย มันเป็นภาพที่สะท้อนให้เราเห็นอย่างนี้ครับว่าผู้นำหน้าคือพระเจ้าและผู้เดินตามคือประชากรหรือชนชาติอิสราเอล อยากจะหนุนใจและท้าทายพวกเราที่อยู่ที่นี่ครับว่า วันนี้เรากำลังอาจจะตัดสินใจบางอย่าง เนาะตัดสินใจที่จะลงทุน ตัดสินใจที่จะค้าขาย บางคนตัดสินใจที่จะกำลังคิดจะลาออกจากงาน บางคนกำลังจะเข้ามหาลัย ถามว่าเราชัดเจนในการทรงนำของพระเจ้าแค่ไหน กับสิ่งที่เรากำลังจะตัดสินใจครับ เราชัดเจนในการทรงนำของพระเจ้าแค่ไหนในชีวิตของเรา เมื่อเราดำเนินชีวิตตามการทรงนำของพระเจ้า เราจะไม่มานั่งเสียใจทีหลัง เราจะไม่เดินหลงทาง อิสราเอลชัดเจนทุกครั้งก่อนที่พวกเขาจะออกเดินทางในชีวิตคริสเตียนเราครับแม้ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม เราได้ปรึกษาพระเจ้าและเราชัดเจนทุกครั้งก่อนที่เราจะตัดสินใจทำสิ่งนั้นหรือไม่ นี่คือประการที่หนึ่งเราจะใช้ชีวิตตามการทรงนำของพระเจ้าได้อย่างไรเพื่อไม่ให้เราหลงทางเราจะต้องคอยดูการทรงนำของพระเจ้าเราดูประการที่สองด้วยกันนะครับเราจะใช้ชีวิตอย่างไรใช้ชีวิตตามการทรงนำของพระเจ้าอย่างไรเพื่อไม่ให้เราหลงทางประการที่สองคือเตรียมพร้อมเสมอ นอกจากอิสราเอลจะคอยดูการทรงนำของพระเจ้าสิ่งหนึ่งที่อิสราเอลต้องทำคือเขาจะต้องเตรียมพร้อมอยู่เสมอเพื่อจะไปตามการทรงนำของพระเจ้าเพราะอิสราเอลไม่สามารถล่วงรู้ได้เลยว่าเมื่อไหร่ที่เมฆจะลอยขึ้นเหนือเต็นท์พระพาและเมื่อใดที่เมฆจะหยุดเหนือเต็นท์พระพาอิสราเอลไม่สามารถรู้ได้ ในข้อที่21ตอนท้ายบอกว่าเมื่อใดที่เมฆลอยขึ้นไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนอิสราเอลก็พร้อมที่จะออกเดินทางตามการทรงนำของพระเจ้า อยากจะถามนิดหนึ่งครับว่าถ้าพวกเราเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในขบวนการเดินทางเนี่ยในจำนวนคนเป็นล้านเนี่ยเราจะรู้สึกอย่างไร เอา กำลังหลับดีๆอยู่ มีแตรดังขึ้นบอกว่า เมฆลอยขึ้นจากเต็นท์พระพาแล้วโอ้โหไหนจะต้องรีบตื่นเก็บเข้าของเก็บเต็นท์ของตัวเองจะต้องเดินไป เอายังเดินไม่ถึงไหนเอาเมฆไปเลยครับหยุดเหนือเต็นท์พระพายแล้วจะต้องหยุดตั้งเต็นท์ตั้งค่าย ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในขบวนนี้เราจะรู้สึกยังไง กำลังหลับดีๆโอ้โหตีหนึ่งมาแล้วโอ้โหเสียงแตรในค่ายดังแล้ว
เบื่อ เบื่อเหนื่อย
อุ้ย